แต่พี่น้องต้องเข้าใจห้าประการไฟเป็นพระลักษณะของพระเจ้าไฟเป็นการสถิตอยู่ของพระเจ้าแต่ไม่จำเป็นต้องบ้าไฟเพราะพระเจ้าก็อยู่ในความมืดมิดพระองค์เป็นพระเจ้าแต่พระองค์เลือกสำแดงผ่านไฟเพราะไฟเปรียบเสมือนฤทธิเดชรัศมีพระบารมีของพระเจ้าบางครั้งพระเจ้าก็เงียบตอนนี้พระเจ้าอาจจะนั่งดูเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พระเจ้าอยู่ที่นี่แต่เมื่อพระเจ้าจะลุกขึ้นพระองค์จะสำแดงเป็นไฟเป็นแสงสว่างเป็นน้ำเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่พระองค์เพราะพระองค์สามารถสำแดงได้เอเมน เอเมน เมื่อไฟเป็นพระลักษณะของพระเจ้าการสถิตอยู่ของพระเจ้าเป็นอาวุธของพระเจ้าเป็นไฟที่หวงแหนต่อประชากรของพระองค์และเป็นไฟแห่งการชำระและมีอีกไฟหนึ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้คือไฟนรกไว้สำหรับผีวิญญาณชั่วเอเมน เอเมน นั่นคือหกลักษณะสำคัญถ้าจะแตกย่อยมันมีเยอะกว่านี้นะครับนะมันมีการรับเครื่องบูชาแต่ผมถือว่าเป็นการสำแดงพระสิริของพระเจ้าไฟนรกคือไฟที่ไม่รู้ดับนั่นคือลักษณะหกประการสำคัญไฟของพระเจ้า แต่มันมีไฟของพระวิญญาณพี่น้องพูดว่าไฟของพระวิญญาณ แท้ที่จริงแล้วไฟหกประการนี้ก็เป็นไฟของพระวิญญาณเพราะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณแต่มันมีความแตกต่างเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเราพูดถึงไฟพระวิญญาณจะมีลักษณะหนึ่งที่เฉพาะเจาะจงมากๆที่ปรากฏอยู่ในเฉพาะพระวิหารพี่น้องพูดว่าไฟพระวิญญาณคือไฟแห่งพระนิเวศของพระเจ้า เอานิ้วชี้ที่ตัวเองฉันมีไฟของพระวิญญาณ เพราะฉันคือพระนิเวศ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาจารย์แล้วมันแตกต่างยังไงถ้าผมใช้ ภาษาที่แตกต่างไฟของพระเจ้าก็คือไฟของพระวิญญาณ แต่มันมีไฟของพระวิญญาณที่เป็นไฟของพระวิญญาณที่อยู่ในพระนิเวศมันต่างกันยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆพี่น้องต้องค่อยๆเดินด้วยกันผมจะซ้ำๆเรื่องแบบนี้หลายๆรอบหลายๆคำเทศนาเอเมน เพราะช็อตเดียวบางทีก็ไม่เข้าใจจริงไม่จริงอันเดียวกันพี่น้องไฟของพระเจ้าที่อยู่นอกพระวิหารมันเกิดแล้วก็ดับฟังดีๆไฟที่โมเสสพบที่พุ่มไม้พระเจ้าอยู่ที่นั่นแต่มันดับไม่ดับ ดับมันคือไฟแห่งการสำแดง มันคือไฟแห่งการสถิตที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราโอเคนอกพระวิหารพระองค์สำแดงเมื่อเราไปขับผีรักษาโรคเมื่อเราออกไปทำงานของพระเจ้าพระเจ้าร่วมงานกับเราเป็นหมายสำคัญและการอัศ จรรย์ถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าเหนือชีวิตของเราเหนือที่ตรงนั้นมันมาแล้วมันก็ หายไฟที่ภูเขาซีนายพระองค์สำแดงแล้วมันก็ดับไม่ดับ ดับมันไม่ได้ลุกอยู่ตลอดเวลา ไฟของพระเจ้าที่ไปเผาทำลายศัตรูเมื่อศัตรูมันหายไฟก็ ดับอาวุธของพระเจ้าการสถิตอยู่ของพระเจ้าพระเจ้าก็ดับแต่เมื่อเราพูดถึงไฟพระวิญญาณหลายคนพลาดไฟพระวิญญาณไม่เคยดับ พี่น้องพูดว่าไฟพระวิญญาณไม่เคยดับ ยกเว้นฉันจะดับมัน ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกเราอย่าดับพระวิญญาณเพราะพระวิญญาณอยู่กับเราสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พี่น้องจะดับหรือไม่ดับขึ้นอยู่กับตัวของท่านคริสตจักรหลายคริสตจักรดับไฟพระวิญญาณไฟพระวิญญาณจะถูกจุดอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าอยู่เสมอและมันไม่ได้มีอันเดียว มันไม่ได้มีไฟเดียว มีหกลักษณะที่สำคัญเกี่ยวกับไฟพระวิญญาณ มีหกลักษณะ กรอบของไฟพระวิญญาณและเมื่อเราอ่านในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องดูช่อ ช่อคันประทีปในพระนิเวศของพระเจ้าขอดูด้วยกัน ให้ดูรูปนะนี่คือช่อคันประทีปในพระนิเวศของพระเจ้ามีทั้งหมดอยู่เจ็ดช่อเจ็ดช่อช่อแรกช่อประธานที่อยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าไฟของพระยาเวห์และเวลาปุโรหิตมหาปุโรหิตไปจุดเขาจะรักษาไฟดวงนี้จุดครั้งแรกและเขาจะเอาไฟดวงนี้ไปจุดข้างๆข้างๆมันจะมีไฟดวงแรกที่จุดคือไฟของพระยาเวห์แล้วไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไฟของพระเจ้าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหมือนเปลวเพลิงของพระเจ้าเป็นเหมือนความสว่างเอเมนและเมื่อพระองค์อยู่ในชีวิตของเราพระคัมภีร์บอกเราอย่างชัดเจนว่าท่านทั้งหลายคือความสว่างของ ของโลกนี้เมื่อเทศกาลเพนเทคอสต์ ไฟของพระวิญญาณลงมาจุดที่สาวกทำไม ฟังดีๆทำไมเพราะไฟของพระวิญญาณที่แท้จริงอยู่ในพระนิเวศ แต่พระองค์ได้ยกเลิกระบบเดิมคือเลิกระบบพระวิหารของพระเจ้าพระองค์ยกเลิกว่าไฟของพระเจ้าจะไม่ได้อยู่แค่พระวิหารในกรุงเยรูซา ไฟของพระวิญญาณที่ถูกจุดไว้โดยช่อทั้งเจ็ดนั้นจะไม่ถูกแค่จำกัดอยู่ในกรุงเยรูซา แต่ไฟของพระวิญญาณนั้นจะถูกจุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคนดังนั้นพระธรรมโยเอลจึงบอกว่าเราจะเทพระวิญ ไม่ได้แค่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าไม่แค่อยู่แค่คนคนเดียวที่กำลังรับใช้พระเจ้าที่อยู่อิสราเอลลองสังเกตไฟของพระวิญญาณที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์เดิมจะอยู่กับคนบางคนที่พระเจ้าใช้เพื่อนำอิสราเอลดูแลอิสราเอลดูแลคนของพระเจ้าดูแลแผ่นดินของพระเจ้าที่อิสราเอลเท่านั้นเอเมน แต่เมื่อไฟของพระเจ้าที่เป็นความสว่างของโลกนี้อยู่ในเทศกาลเพนเทคอสต์พระองค์ได้ยกเลิกระบบเดิมพระองค์ทรงย้ายไฟเหล่านั้นมาอยู่เหนือผู้เชื่อทุก ดังนั้นจึงไม่เป็นเรื่องแปลกว่าทำไมพวกเขาร้อยกว่าคน ถึงมีไฟของพระเจ้าเพราะนั่นคือไฟแห่งพระวิญญาณในการสถิตอยู่ของพระวิญญาณอยู่เหนือชีวิตของผู้เชื่อทุก แต่ท่าน ยอมให้พระเจ้าจุดครบทุกด้านไหม เมื่อพระเจ้าประทับอยู่ในชีวิตของท่านมันมีอีกหกช่อ ที่ท่านต้องยอมให้พระเจ้าจุด บางคนให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าจุดไฟอยู่แค่ตะเกียงเดียว แต่มันมีอีกหกอันที่เราต้องรู้ว่าพระเจ้าอยากให้เราจุด ไม่ว่าจะเป็นความยำเกรง การให้คำปรึกษา ปัญญาความรู้ฤทธิเดชหลายคนคิดว่าพระองค์มีลักษณะเดียวคือฤทธิเดชรับฤทธิเดชฤทธิเดชพี่น้องในเทศกาลเพนเทคอสต์ พวกเขามีการสถิตอยู่ของพระเจ้าและพระเจ้าเทลักษณะหนึ่งที่เด่นชัดคือฤทธิเดชของ พระเจ้าลงมาเหนือพวกเขา พี่น้องต้องเข้าใจ แล้วพวกเขาเปี่ยมล้น ในพระวิญญาณพวกเขาจึงพูดภาษาต่างต่างๆคนยิวไม่ชอบพูดภาษาต่างชาติ เขาเป็นพวกอนุรักษ์นิยมจะให้เขาไปเรียนภาษาอังกฤษเขาคงไม่เรียนเขาบอกว่าคนชาติอังกฤษนี่ต่ำกว่าเขาให้เรียนภาษาโรมเขาก็คงไม่เรียนเหมือนอาขาไปเรียนภาษาลีซอไปเรียนทำไมภาษาอาขาดีอยู่ ดีอยู่แล้วไม่เรียนไม่ทอมใจฉันเนี่ยอาขาครึ่งโลกฉันไปที่ไหนฉันไม่อดตายฉันไม่เรียนหรอกแต่พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาแล้วบอกว่าฤทธิเดชของเราอยู่ในชีวิตของเจ้าเจ้าถูกจุดเพื่อออกไปเป็นพยานดังนั้นปากของเจ้าเราจะเป็นการเผยพระวจนะให้รู้ว่าพระเจ้าจะใช้ปากของคนยิวออกไปประกาศข่าวพระ ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั่นคือหมายสำคัญ มีอีกหกช่อในชีวิตของท่านที่ท่านต้องยอมให้พระเจ้าจุด เขาถึงบอกว่าเรามีการเต็มล้นในพระวิญญาณแล้วมีการทำไมครับ ล้นด้วยพระวิญญาณคือทำไมเรายอมกับพระเจ้าแบบสุดๆทั้งชีวิต บางคนยอมแป๊บเดียว เหมือนเมฆหมอกในยามเช้ายอมเฉพาะวันอา อาทิตย์คุณจะได้ไฟนอกพระวิหารคือไฟแห่งการสำแดง เพื่อที่คุณจะมีกำลังรักษาไฟที่แท้จริงในชีวิตของท่านเองเอเมน การขับผีการรักษาโรคหมายสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นผมถือว่าเป็นไฟนอกพระวิหารมันเกิดแล้วก็ดับเพื่อหนุนใจให้อิสราเอลเดินในทางของพระเจ้า รักษาไฟในทางของพระเจ้าไฟบนแท่นของพระบาอัลกับของ เอลียาที่ส่งไฟลงมาเป็นไฟที่พระเจ้าสำแดงฤทธิเดชของพระเจ้าต่อหน้าชนชาติอิสราเอลมันเผาเสร็จมันก็ดับไม่ดับ มันดับแต่ไฟนั้นสำแดงเพื่อให้อิสราเอลเกิดการตื่นตัว และก็กลับมานมัสการปฏิบัติรับใช้ พระเจ้า หลายคนถูกขับผีระหว่างตอบสนองอาจารย์อยากเลิกเชื่อพระเจ้าใช่ไหมหนูนาหลายครั้งอาจารย์ไม่อยากมาโบสถ์รู้สึกทะเลาะไม่อยากมาโบสถ์พอมาถึงปุ๊บพระเจ้าสำแดงว่ามันคือฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นคือไฟนอกพระวิหารแต่ไฟในชีวิตของเราเป็นไฟที่ จุดอยู่ซะเสมอดังนั้นเราต้องเข้าใจ ดังนั้นเราต้องเข้าใจ พระเจ้าย้ายไฟจากพระวิหารมาอยู่เหนือชีวิตของท่านท่านคือพระนิเวศของพระเจ้าท่านต้องรักษาไฟนี้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าและปัจจุบันคนแสวงหาไฟคืออะไรไฟแห่งความตื่นเต้นไฟแห่งหมายสำคัญมันเกิดแล้วก็ดับและซาตานชอบมากที่ล่อลวงท่านแทนที่จะมีการปลดปล่อยที่แท้จริงมีการสถิตที่แท้จริงมันกลับกลายเป็นรับอาการหัวเราะรับอะไรไม่รู้สารพัดอย่างจนกระทั่งลืมรักษาไฟที่แท้จริงของพระเจ้า ลืมรักษาไฟที่แท้จริงของพระวิญญาณที่อยู่ในตัวเองพระวจนะของ พระเจ้า เวลาโมเสสเจอไฟของพระเจ้าเขาไม่ได้เจอแค่ไฟเขาพบถ้อยคำของ พระเจ้าเวลาพระเจ้าปรากฏบนไฟสันฐานบนภูเขาซีนายไม่ได้มีแค่สันฐานที่ปรากฏเหมือนไฟเท่านั้นแต่มีถ้อยคำของ บัญญัติสิบประ พี่น้องพี่น้องอยากพบไฟของพระเจ้าพบพระวจนะของ พระเจ้าไม่ใช่พบอา อาการ คนที่รักษาไฟของพระเจ้าคือคนที่รักษาถ้อยคำของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่คริสเตียนจำเป็นต้องมีความเข้าใจการเต็มล้นของพระวิญญาณมีหลายลักษณะในชีวิตของคนแต่ละคนต่างกันไปขึ้นอยู่กับการทรงใช้ของ พระเจ้าการเต็มล้นในพระวิญญาณ มีลักษณะบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการอัศจรรย์แต่เป็นเรื่องของปัญญาก็ได้ อพยพบทที่สามสิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสามให้เราอ่านด้วยกัน สาม สี่ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าดูสิเราได้เลือกเบซาเลบุตรอูรีผู้เป็นบุตรเออแห่งเผ่ายูดาห์และเราได้ให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าคือ ความเข้าใจและความ ตบมือให้กับพระวจนะของพระเจ้าหน่อย ช่อมะกอกทั้งหกลักษณะนี้เอาไปแล้วสาม พระองค์แตกเลยปัญญาความรู้ความเข้าใจ ฤทธิเดชไหม ไม่มีปัญญาความรู้ความเข้าใจเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญ ทำอะไรอ่ะ ช่าง ช่างทำอะไรปฏิบัติพระ เกี่ยวกับพระวิ เอเมน เอชีวิตองค์พระเยซูพระองค์ก็เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่านด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อหนึ่ง อ่านด้วยกันสามสี่พระเยซูทรงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกลับจากแม่น้ำจอร์แดนและพระวิญญาณทรงนำพระองค์ไปในถิ่น พี่น้องผมถามทำไมการเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณไม่ได้ดูเท่เหมือนที่หลายคนเข้าใจเต็มเปี่ยมแล้วพูดภาษาแปลกๆหรือหัวเราะ หรืออะไร ทำไมเต็มเปี่ยมแล้วพระวิญญาณนำไปที่ไหน ไปถิ่นธุรการ ไปในถิ่นธุรการ คุณอยากเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณไหม ทุกคนบอกว่าอยากใช้เลยฤทธิ์เดชปัญญาความรู้ความเข้าใจเอาทุกอย่าง แต่เมื่อมาถึงชีวิตพระเยซูเมื่อคุณอยากเต็มเปี่ยมด้วยด้วยพระวิญญาณทำใจพี่น้องพูดจงทำใจ จงทำใจ เข้าสู่ถิ่นธุรกันดาร เอาไหม เอาไหม นี่ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์พระเยซูรับบัพติศมาจากยอห์นพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสวมทับเต็มล้นแผ่นดินเต็มล้นแล้วลุยงาน พระวิญญาณบอกพระคัมภีร์บอกพระวิญญาณนำพระเยซูไปในถิ่นทุรกัน ท่านอยากเต็มเปี่ยมและท่านพร้อมจะลุยถิ่นทุรกันดารไหม เอาลำบากหน่อยไหมสี่สิบวัน อดอยากเอาไหม จริงเหรอ อย่ารับปากไปเรื่อยสิ <laughs> เอาไหม ไม่เอาแล้วไม่เอาเต็มเปี่ยมแล้วเหรอรู้ไหมพระเยซูเมื่อเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณพระวิญญาณนำพระเยซูไปในถิ่นทุรกันดาร ไปทำไม ไปเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่เราทั้งหลายรู้ว่าการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ เป็นคนที่ยืนหยัดในทุกสถานการณ์ ฟังดีๆการที่เราเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณไม่ได้หมายความว่าเราจะฟู่ฟ้า อลังการบางครั้งเราเข้าใจภาพนั้นผิดซึ่งพระเจ้าทำได้เหมือนที่เราเรียนรู้ แต่การเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณเขียนช็อตโน้ตไว้การเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณคือการยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างมั่นคง ฟังดีๆการเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณคือการยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างมั่นคง เมื่อพระเยซูเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ เอาเลยเอาคนเต็มเปี่ยมพระวิญญาณเพื่อเป็นเพื่อเป็นพรแก่คนทั้งโลกพระองค์ถูกทดสอบด้วยความอยากในอาหาร พระองค์ผ่าน พระองค์มาถูกทดสอบด้วยอะไร ด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยฤทธิเดชของการปกป้อง พระองค์อยู่แบบนั้นโดยไม่มีฤทธิเดชเลย การเต็มเปี่ยมของพระวิญญาณในเวลานั้นพระองค์ไม่ได้สำแดงการอัศจรรย์แม้แต่ อย่างเดียว ไม่มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในขณะที่พระองค์เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณในถิ่นทุรกันดาร แต่พระองค์เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณและคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณสิ่งหนึ่งที่เด่นชัดมากคือพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูยืนหยัดอยู่บนพระคำและใช้ตามใจพระเจ้าไม่ใช่ตามใจผีตามใจตัวเองคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณจะยืนหยัดอยู่บนพระวจนะของพระเจ้าและพูดพระวจนะของพระเจ้าตามใจพระเจ้าใช้พระวจนะของพระเจ้าถูกใจพระเจ้าอยู่ในทางของพระเจ้าเพราะบางคนเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณก็ใช้พระวจนะของพระเจ้านอกใจพระเจ้าพระคัมภีร์จึงบอกว่าเรามีผู้รับใช้ที่ดีและผู้รับใช้ที่ ไม่ดีพระองค์ไม่ได้บอกว่าผู้รับใช้ปลอมกับผู้รับใช้จริงพระองค์บอกของปลอมของจริงก็มีแต่มันมีผู้รับใช้ที่ดีกับผู้รับใช้ที่ชั่วมีคนรับใช้ที่ขยันแสวงหาเกียรติให้กับพระเจ้าทำถูกใจพระเจ้าและมีคนรับใช้ของพระเจ้าที่ขี้เกียจที่ไม่ฉลาดไม่พัฒนาตนเองเห็นแก่ตัวพระเจ้าก็ตำหนิเหล่านั้นดูกับคำอุปมาเรื่องตะลันเอเมน เราต้องเข้าใจเอานิ้วชี้ที่เร่งฉันเป็นคนของพระเจ้าแบบไหน ในเวลาที่พระเยซูเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณและในเวลานั้นไม่มีสักข้อเดียวที่บอกว่าพระวิญญาณช่วยอะไรพระเยซูไม่มีเลย แต่คนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณอย่างแท้จริงจะยืนหยัดอย่างมั่นคงในพระวจนะของพระเจ้าในทางที่พระวิญญาณนำแม้ไม่มีการอัศจรรย์ใดๆเกิดขึ้นณที่นั่นตลอดสี่สิบวัน ไม่มีแต่เขายังสัตย์ซื่อแต่พระองค์ยังสัตย์ซื่อเดินในทางของพระเจ้า